สวัสดีครับพบกับครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีวันนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่6นะครับถ้าเป็นทาง Channel YouTube จะเป็นวันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์ที่7นะครับผม ว่าวันนี้ แจ้งก่อนนะครับว่าเดี๋ยวอีก2วันก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนี้นะ ในทางชั้นเรียนจะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรจะเป็นการอัดคลิปนะครับจะไม่เป็นแบบไลฟ์สดแต่ครูเอกก็จะทิ้งเวลาไว้ว่าเจอกันประมาณ 10 โมงเหมือนเดิมนะครับส่วนทาง Channel YouTube ก็เช่นเดิมครับ 7 โมงเช้านะครับ แต่ 2 วันนะครับในชั้นเรียนจะไม่เป็นแบบไลฟ์สดนะครับเพราะว่าครูเอกติดภารกิจเนาะ ติดภารกิจวันที่ 7 วันที่ 8 นะครับอาจจะไม่สะดวกไลฟ์สดนะก็เลยทำคลิปอัดไว้ สังเกตได้ว่าจากคลิปต่อไปเนี้ยถ้าเป็น 2 วันถัดไปครูเอกใส่เสื้อตัวเดิมนะครับ ก็ จริงๆอ่ะ ไลฟ์เนี่ยเป็นไลฟ์จริงนะครับก่อนหน้านี้คุยอัดคลิปไว้ก่อนหน้านี้จะเป็นเสื้อตัวนี้แหละ <laughs> นะครับ เสียง ช่วงอาจจะแบบหายไปนี่อาจจะแบบแตกๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบนุ่มละมุนนะเพราะว่าพูดมาแล้ว2คลิปนะโอเคนะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง Channel YouTube นะครับเดี๋ยวผมขอดูนะมีใครมาดูหรือเปล่า นะครับ โอเค นะอ่ะมารีวิวเลขกลุ่มนี้กันนะครับเลขกลุ่มตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นอีกประมาณ 3-4 คลิปจะเป็นเลขที่ขอมารวดเดียวนะขอมารวดเดียวเป็นเลขที่เกี่ยวกับการใช้ทักษะการไหวพริบนะครับก็ เอามาเปรียบเทียบกันนะครับประมาณ 3-4 คลิปก็ใครที่ติดตามอยากดูซีรีส์ของลักษณะของเลขไหวพริบอะไรพวกนี้ก็ตาม 3-4 คลิปนี้ได้นะครับ โอเคนะครับเลขกลุ่มวันนี้ก็คือ 5914 เนาะหาคู่ตั้งชื่อว่าค้นหาให้ลงตัว เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวมาดูรีวิวกันก่อนอื่นนะครับมาดูที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ว่ามีกี่คู่นะครับเป็นกลุ่มเลข3ตัวได้ยังไงบ้างนะครับ มีอยู่ทั้งหมด3คู่นะ3คู่นะครับที่ไม่ซ้ำกันเลยก็คือ5914ก็จะเป็น5995 9119แล้วก็1441นะมี3คู่นะครับสามารถกลับไปดูเลขคู่ได้เพื่อเอามาประกอบในการตัดสินใจนะครับส่วนถ้าเป็นเลข3ตัวก็จะมี5 9 1 1 9 5แล้วก็4 1 9 9 1 4เนาะแยกกัน2คู่นี้นะครับแยกกันสามารถนำมา เรียกว่าอะไร นำมาประกอบกันตัดสินใจในเลขกลุ่มที่นึกอาจจะเป็นกลุ่มของตัวเองอะไรเนี่ย ไปดูได้นะครับอ่ะโอเคมาพูดถึงเลขกลุ่มนี้นะครับครูเอก <laughs> มือไปชนใหม่นะครับครูเอกขอแยกเป็นหน้ากับท้ายเนาะเอาเรื่องท้ายก่อนเพราะว่าเราตั้งชื่อว่า ค้นหาให้ลงตัวนะ คนเลข4ท้ายนะครับโอ้โหไม่ค่อยได้เจอเนาะ4ท้ายแต่ถ้าใครได้ตามซ้ำๆ จะเรียนรู้เองว่าเลข4เป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับ เลข4ท้ายจุดเด่นของเลข4เอาจุดเด่นก่อนครับจุดเด่นของเขาก็คือเขาเป็นคนชอบหาอะไร ชอบค้นหา เวลาเจออะไรที่สงสัยเขาจะหา แต่คือมันมีจุดจำกัดคือถ้าสงสัยนะถ้าไม่สงสัยไม่เป็นไร ก็ไม่ได้สงสัยอะไรก็เรื่อยเปื่อย <laughs> นะครับ คิดไปเรื่อยแต่ว่าไม่ได้แบบคนคิดเยอะนะ ก็ลอยๆมาอะไรเงี้ยก็โอเค ก็คิดได้แต่ถ้าเมื่อไหร่สนใจเรื่องไหนเขาจะไปหาคำตอบ ไม่ชอบความแบบ เอ๊ะ อะไรเงี้ยไม่ชอบเอ๊ะ นึกออกไหมคือประมาณว่าถ้ามันมีเรื่องอะไรไม่ได้ต้องไม่เอ๊ะต้องไปหามันต้องมี <laughs> ประมาณนี้เป็นคนที่ช่างสงสัยเป็นขี้สงสัยอะนะครับเป็นคนขี้สงสัยนะครับนี่คือข้อดีนะเวลาเจออะไรจะแบบเฮ้ยต้องแก้ยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับส่วน ถ้าเป็นด้านลบคืออย่างที่ผมบอกเมื่อไหร่ที่ไม่เอ๊ะเนี่ยเขาจะเป็นคนเรื่อยๆ ไม่รีบ <laughs> ไม่รีบนะครับขี้เบื่อ เป็นคนขี้เบื่อแบบ ไม่มีอะไรทำเลยทั้งๆที่เพราะมันไม่มีอะไรคือถ้าเขาเป็นคนที่ไม่เจออะไรที่มันน่าสนใจเขาจะไม่ชีวิตจะเรื่อยเปื่อย นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สนใจโอเคเพราะฉะนั้นถ้าคนมีสี่ท้ายอยากจะลบจุดด้อยของตัวเองให้ หาของที่ตัวเองชอบอ่ะหามาทำซะ <laughs> แล้วมันจะดีเองนะครับสำหรับเลขสี่ท้ายแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มีเรื่องสนใจโอ้ ขยันเลยล่ะนะครับเฮ้ยมันเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย ต้องทำตัวให้เป็นเจ้าหนูจำไม่อ่ะต้องอยากรู้ไว้มันจะดีนะครับสำหรับเลขสี่ท้ายนะครับส่วนตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหนึ่ง ขออภัยครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหนึ่ง คราวนี้ถ้าเกิดว่านะครับในจังหวะที่เขาสนใจอะไร เขาจะมุ่งมั่นในสิ่งนั้นมาก โฟกัสเรื่องอะไรอยู่เมื่อไหร่ที่เอ้ย มันมีคำถามที่อยากรู้เขาจะโฟกัสเรื่องนั้น ผมมองว่าเป็นคนที่ไหวพริบแบบถ้ารู้ว่าอยากจะรู้อะไรนะหรือมีคนไปตั้งคำถามเขานะคนนี้ไว เฮ้ยมันเป็นยังไง มุ่งตรงสมมุติว่าอยากจะรู้ว่าช่วงนี้สมมุตินะ เอาเป็นเรื่องเอาแบบใกล้ๆตัวเลยอยากจะรู้ว่าการศึกษาเรื่องตัวเลขเบอร์มือถือเป็นยังไง คนเนี้ยเขาจะตั้งเป้าไว้เลย ฉันจะต้องศึกษาให้ได้ นะครับจะต้องไปรู้ว่าที่มาที่ไปอะไรยังไงคือคนเนี้ยศึกษาค่อนข้าง ให้รู้ลึกอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ขนาดเลข7หรือเลข5จ๋าๆนะแต่ว่า เป็นลักษณะแบบ ชอบตรงประเด็นน่ะ ถ้าเกิดมีกลุ่มไหนหรือเลขอะไรหรือว่าใครที่แบบรู้สึกว่ามันซ้ำๆกันไม่เอาไม่เอาต้องไปหาอะไรที่มันไม่ซ้ำกันสิอะไรที่มันมันต้องมีความรู้มันต้องมีหลากหลายสิอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพุ่งไปตรง หาช่องทางที่จะให้ตัวเองอะรับรู้เรื่องนี้ได้เร็ว นะครับถือว่า ถ้าเรื่องการตัดสินใจนี้เร็วนะครับว่าจะต้องทำไงแล้วต้องหาอะไร มีความชัดเจนในตัวเองแต่เมื่อไหร่ข้อด้อยเช่นเดียวกันถ้าเขาเป็นคนที่แบบถ้ายังไม่ได้สนใจอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจอะไรเลยนะ <laughs> เพราะนั้นอย่างที่บอกวิธีแก้ปัญหาคือต้องสนใจก่อนนะครับหาเรื่องที่ตัวเองสนใจแล้วไปทำจะดีมากนะครับพอเป็นเลข14นะมีความชัดเจนมีแนวทางที่ชัดเจนว่าอยากจะเวลาสนใจอะไรแล้วอยากทำไม่ได้ตำแหน่งต่อมาครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข <coughs> 9เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะทำสนใจแล้วแล้วอยากจะทำ เขาจะไปหามันด้วยวิธีการแบบไหนก็ได้ที่แบบเอ้ย ใครทำอะไรใครเคยสอนเรื่องนี้ใครเคยทำเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นอย่างไรเรื่องนี้โห ช่องทางนี้เปิด Open Mind ตัวเองเต็มไปหมด นะครับเป็นคนเต็มไปหมดเลยผมถึงบอกว่ามันเหมาะกับ การค้นหาเพื่ออะไรครับเพื่อให้จบเป็นประเด็นที่เร็งสนใจจริงเพราะตำแหน่งท้ายคือเลข5นั่นเอง คนเลขนี้นะถ้าอยากทำอะไรหรือว่าเห็นเรื่องที่สนใจเขาจะทำได้ดีเพื่อให้ เอาสิ่งที่เขาได้นั้นน่ะไปใช้ประโยชน์มาสกัด ให้มัน เป็นเรื่องที่สามารถ เขาเรียกว่าเพิ่มศักยภาพตัวเองได้เก่ง ถ้าเขาเรียนรู้อะไรถ้าเขาเก่งเรื่องไหนนะเขาจะไม่ค่อย คือถ้าเขาเก่งแล้วอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรเพิ่มอีกได้อีกไหม เขาจะไม่หยุดนะ เขาจะเป็นคนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเขาจะไม่หยุดแต่เขาต้องสนใจก่อนนะแต่เมื่อไหร่ที่เขาไม่สนใจข้อด้อยคือถ้าไม่สนใจคือไม่สนใจยาวนะไม่เอาเลยนะแต่ถ้าสนใจเมื่อไหร่เรื่องที่เขาสนใจเรื่องที่เขาศึกษามันจะไปได้ดี เขาจะไม่หยุดอย่างเช่นถ้าสนใจเรื่องการเกษตรเงี้ยสนใจการเกษตรเขาจะไปเจาะจนครบรู้รอบด้านเลยแล้วสามารถนำเอามาเป็น หลักเป็นเกณฑ์ในการใช้ชีวิตได้เก่ง เลขกลุ่มนี้ ออกประมาณอย่างนี้ครับผมนึกว่าเมื่อไหร่ที่สนใจเขาจะค้นหาให้มันลงตัว ว่าเฮ้ยมันจะต้องทำไงมันต้องเป็นแบบไหน มันต้องเอามาใช้ได้แบบนี้ไหมอย่างไงไหม คือ คนที่ขอเข้ามานะครับคนที่ขอเข้ามานะผมมองว่ามองให้ลูกชายเป็นแพทย์เนาะผมว่าเลขนี้ก็เป็นเลขหนึ่งแต่ว่าจุด drop ก็คือ ของลูกชายก็คือเข้าคนอื่นไม่ค่อยได้ กลุ่มเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นเลขลักษณะแบบนี้ถามว่าเข้าคนอื่นได้ไหม ผมว่าก็เข้าได้นะ เพราะเขาแต่ว่าเขาต้องโฟกัสก่อนนะว่าเขาจะโฟกัสเรื่องของการเข้าสังคม ต้องหาเรื่องก่อน โฟกัสถ้าเขาโฟกัสเรื่องของการเข้าสังคมหรือเขาต้องการจะเป็นแบบนี้ มันจะทำได้มันจะเด่น เพราะอะไรเพราะว่าเขาโฟกัสเรื่องนี้ไง เฮ้ยฉันจะเข้าไปคุยกับคนยังไงฉันจะ ผูกสัมพันธ์กับเพื่อนยังไงกับคนไข้อย่างไร ทำยังไงคนไข้ก็ถึงเข้าใจในสิ่งที่เราอธิบาย คือเขาจะโฟกัสในเรื่องนั้นแล้วเขาจะทำให้มันได้ดีแล้วเขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆจุดเนี้ย ถ้าเราปัญหาหรือว่าแนวทางนั้นตั้งนะ แล้วดูว่าเลขเนี้ยมันจะตอบโจทย์หรือเปล่า มันจะเป็นแบบเนี้ยถ้าโอเคว่าเอ้ยจะต้องศึกษาค้นหน้าอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับแต่อย่าไปมองจุด drop อะไรที่มันแบบ สำหรับผมผมไม่ค่อยคิดตันในเรื่องตัวเลขนะมันเป็นแนวทางของมันมันอาจจะไม่เด่นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์เชิงแบบ ปฏิสัมพันธ์ปังๆมันเหมือนเป็นการล็อกเป้าหมายว่าเอ้ยจะต้องคุยกับคนนี้ต้องทำแบบไหน มันเหมือนมองคนอีกคนหนึ่งเป็นหุ่นยนต์อ่ะอีกเรื่องนึงนะแต่ถ้าเป็นพวกเลข8เลข3อะไรพวกเนี้ยหรือว่าเลข2ก็ได้นะครับพวกเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ เข้าถึงคนด้วยความรู้สึกอ่ะ สัญชาตญาณแต่ถ้าเป็นลักษณะเลขนี้จะเข้าถึงคนด้วยเหตุและผล มันอาจจะดูเหมือนไม่ลึกซึ้งไม่อะไรแต่จริงๆบางคนก็ไม่จำเป็นต้องลึกซึ้งเนี่ยคนไข้เราไม่ได้ไปเรารักษาเขานะเราไม่ได้ไปคุกคีเราไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านเราไม่ได้เป็นคน คุยอันนั้นแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่ามีการสร้างความสัมพันธ์ในลักษณะของ มากกว่าแพทย์ หมอพยาบาลกับคนไข้อะไรเงี้ย มันก็ดูดีไงแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ครับเพราะว่ามันหน้าที่คุณมีหน้าที่รักษาโรคเขา เรามองในมุมนี้นะอันนี้ผมมองให้ในมุมนี้ นะครับก็ประมาณเนี้ยสำหรับคนเลขเนี้ยคือถ้าเขาตั้งเป้าว่าอยากจะเข้าสังคม ด้วยเหตุผลนะโอเคก็ตรงแนวแต่ถ้า อยากจะเข้าสังคมเพราะอยากจะมีการสร้างปฏิสัมพันธ์ให้มันดูลึกซึ้งยาวนานอะไรเนี่ยไม่ใช่ <laughs> อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเขาแค่ทำตัวให้เข้าใจโลกแค่นั้นเองนะครับโอเคนี่คือท้ายๆนะส่วนด้านหน้านะครับเป็นคนที่ มั่นใจนะครับมั่นใจกล้าแสดงออกนะ มีจุดยืนมีความเป็นผู้นำในตัวเองถ้าพูดถึงเรื่องความน่าเชื่อถือโอเคกลุ่มนี้ได้ นะครับ5914ได้แน่นอนเห็นปุ๊บโอ้ สมมตินะ ถ้า ก็คือลูกศิษย์ถามมาว่าเป็นลูกชายเป็นหมอเนี่ยถ้าบุคลิกถ้าอยู่แถวหน้านะ โอเคเนี่ยแหละหมอ <laughs> คือเห็นยังไงก็อย่างนั้น <laughs> นะครับเป็นคนที่แต่งตัวมาเห็นยังไงก็อย่างนั้นมีความมั่นใจเอ้ยหมอเดินมาแล้วอย่างเงี้ยหรือเราไปซื้อแต่อย่าบอกว่าอาชีพหมออย่างเดียวนะ สมมติเป็นอาชีพอื่นเนี่ยเป็นครูก็ได้เห็นปุ๊บอันนี้ครู หรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าถ้ามีเลขนี้อยู่แถวนั้นน่ะเห็นปุ๊บเนี่ยแม่ค้า <laughs> นึกออกใช่ไหมเขาจะไม่มีคือมันอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นแต่มันเข้าใจในสิ่งที่เขาวางตัว นึกออกใช่ไหมมันอาจจะไม่ดูแปลกตาไม่ได้ดูน่าดึงดูดแต่มันมีความชัดเจน เด่นเลยว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่โดดเด่นครับเมื่อกี้ขออภัยใช้คำพูดผิดก็คือเด่นในหน้าที่ของเขาเราเห็นปุ๊บเอ้ยเนี่ยรู้เลยว่าเขาเป็นใคร ทำอาชีพอะไรมีความชัดเจน นึกออกใช่ไหมครับมีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น นะบุคลิกประมาณนี้ซึ่งบางคนชอบไปแอนตี้เรื่องของ19ใช่ไหมเรื่องของไอ้19มันดูหยิ่งเราไปเอาใช้คำว่าหยิ่งไง ไอ้คำว่าหยิ่งในเลข19เนี่ย มันเป็นแค่คำทำนายส่วนหนึ่งนะ มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ เขามั่นใจที่จะแสดงออกในสิ่งที่เป็นตัวเขาเอง แต่ว่ามันก็ยังไงครับ มันก็ดีนะมองในมุมดีคือมันก็ดีนะ นึกออกใช่ไหม <laughs> มองในมุมดีคือมันก็ดีไงก็มั่นใจในการที่จะแสดงออกในความเป็นตัวเองไง แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีค่อยไปมองว่าเขาหยิ่งอันนั้นนะคือแบบ หางตรงหางตาทำตัวอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ถ้าเขามั่นใจในสิ่งที่เขาจะเป็นเขาแสดงออกในสิ่งที่เขาเป็น มั่นใจแต่ก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใสมีอะไรแบบเนี้ย ก็โอเคนะ มันก็มั่นใจที่จะแสดงออกไง เราอย่าไปตีไปแบบจนเกินไปอ่ะถ้าแอนตี้มันกับตัวเลขเราจะเครียดไง ผมมองแบบนั้นนะ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับสไตล์แบบนี้นะครับคนมั่นใจกับคนหยิ่งอ่ะ คนมั่นคือถ้าอยู่ในด้านบวกก็คือเป็นคนมั่นใจตัวเองถ้าอยู่ในด้านลบคือคนหยิ่งนึกออกใช่ไหมมันมาด้วยกันนะประมาณนี้นะครับสำหรับบุคลิกด้านหน้าของเลขนี้อ่ะเรื่องต่อไปเลยพอบอกว่าหยิ่งพอบอกว่ามั่นใจเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลถึงเรื่องความรักไหมสำหรับผมผมมองว่า เขาเป็นคนช่างเลือกเนี่ยเลือกก่อน ขอเลือกอ่ะ นึกออกไหม <laughs> ขอเลือกไม่ชอบให้คนอื่นเลือกขอเลือก มันอาจจะทำให้ความรักของเราคือแต่ก็ไม่ใช่ว่าอาจจะไม่ลง ไม่ใช่ว่าไม่ลงตัวนะ คือถ้าเขาไปเจอคนที่ใช่จริงๆอ่ะมันอาจจะใช่ไง นึกออกใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใช่จริงอาจจะใช่ แล้วก็เอ้ยนี่ก็เข้าไปเลยจีบเลยอะไรประมาณนี้ นึกออกใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะ คือ เอาง่ายเป็นคนชอบเลือก ไม่ชอบให้คนอื่นเลือกตัวเอง นั่นเองซึ่งแล้วแต่คนมองนะแบบนี้แต่ถ้าเป็นตัวเราเองเราก็คงอยากจะเลือกอะนึกออกใช่ไหม ใครจะให้คนอื่นมาเลือกให้หรือว่าจะอยู่ดีให้คนอื่นมาจีบแต่ก็ไม่แน่ว่าถามว่ามีโอกาสที่คนอื่นเข้ามาไหมคนอื่นอาจจะชอบเสน่ห์แบบ คนมั่นใจก็ได้นึกออกใช่ไหมครับคนมั่นใจคนพูดจาฉะฉานเงี้ยแล้วปุ๊บ ดูน่าสนใจบางคนชอบคนที่ดูแตกต่างดูเด่นดูเป็นตัวเองนะ บางคนเขาก็ชอบเสน่ห์แบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าพอมันบอกว่าหยิ่งมามันจะไม่มีคนจีบมันก็ไม่ใช่นะ เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันไงผมถึงบอกว่าถามว่ากั้นเสน่ห์ไหม เราต้องดูว่าเสน่ห์แบบไหน เราคิดว่าเราเป็นคนเดียวที่ชอบแบบนี้หรือเปล่าหรือเราเป็นคนเดียวที่ไม่ชอบแบบนี้หรือเปล่าไม่ผมว่าไม่มีทาง 7,000 ล้านคนเสน่ห์แต่ละคนก็ต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับไม่งั้นก็คนเราคงไม่ ล้นโลกขนาดนี้มีถึง 7,000 ล้านคนนึกออกไหมป่านนี้ก็อาจจะมีสักแค่พันล้านละมั้งในโลกนี้ถ้าแบบ มองข้ามกันไปหมดนะเนาะ นึกออกใช่ไหมครับก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องความรักนะครับแล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่คนชอบสไตล์แบบนี้ชอบหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ชอบก็ มองข้ามไปกลุ่มอื่นครับ <laughs> โอเคต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องของการเงิน ผมมองว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจถ้าตั้งใจจะหาเงินนะเขาหาได้ ในมุมที่เขาคือเป็นคนล็อกเป้าแล้วต้องได้ อาจจะมีเกินบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นคนชอบถ้าเกิดว่าหาสมมุติว่าให้ไปหาเงินก้อนเนี้ยหาเงินเดือนนี้ต้องได้เป้ายอดเป้าเท่านี้ เป้าคือนั่นเป็นหลัก ถ้าได้เกินหน่อยก็โอเคก็ถือว่าสบายใจแล้วโอเคแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันไม่ได้เป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของการหาเงินที่มันหลากหลายแต่คือเมื่อไหร่มีเป้าหมายที่ต้องไปเอารายได้ตรงนั้นมาก็ทำได้ นะครับแต่ถ้าเรื่องการจัดการเด่น จัดการการเงินได้ดี รู้ว่าควรจะใช้จ่ายอะไรอะไรที่เอามาแล้วมัน มีผล ต่อตัวเองใช้ประโยชน์ตัวเองได้เขาเลือกตรงนั้น นะครับคือตัดสินใจในการใช้จ่ายไม่ยาก แล้วก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับอ่ะโอเคนะครับถ้าเราเลือกการเงินก็ให้กลางๆสัก7แล้วกันนะครับสัก7นะเพราะอาจจะหาไม่เก่งแต่ว่าอุ้ยเรื่องมีกินมีใช้น่าจะมีแน่นอนเพราะตั้งใจในการทำงานที่ดีนะครับ อ่ะนะครับน่าจะครบถ้วนทุกด้านของเลขกลุ่มนี้นะครับ หวังว่าจะตอบโจทย์นะครับที่ถามมานะครับเอาไว้เปิดให้ลูกให้หลานฟังนะครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มเลขที่ใครๆก็มองว่าเป็นกลุ่มเลขนักเรียนนักศึกษาพ่อแม่ชอบให้เด็กใช้กลุ่มนี้แต่จริงครูเอกมองว่า ไม่ต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาก็มีได้ไม่เป็นไร นึกออกใช่ไหมครับก็มีได้ แต่สไตล์ชีวิตคุณจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้ามันฟังแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์สไตล์ผมไม่ได้เป็นแบบนี้ ก็ไปมองกลุ่มอื่นครับไม่ต้องมองกลุ่มนี้เนาะ <laughs> นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ